วันนี้น้องเอ๋ยมาช่วยคุณแม่ทำงานหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
แล้วน้องเอ๋ยซนเปล่าคะ ไม่ซนเลย น้องเอ๋ยไปเล่นเลยค่ะ
โอเค
โอเค
คุณครูหา คุณครูหาคุณครูไป คุณครูไหว้คุณครูไหว้ทำอะไรอ่ะ
ไปเลยค่ะ ไปเล่นของน้องเอ๋ยเลยค่ะ อ่ะ
เรียนที่ได้หรอกนะ
เออนะค่ะ น้องวันอุ น้องเอ๋ยน้องเอ๋ยอุ้มตัวอะไรคะ
ปี
มีปีกมีปีก
หมาปะอะไร ไปเนี่ย
สวยไหมคะ
ไปค่ะ เอ้ยอุ้มมาค่ะ
อ่ะลองจุ๊บน้องหมาหน่อยสิคะ น้องเล็ก เอาน้องเล็กเข้าไปนอนค่ะ น้องเล็กเข้าไปนอน น่ะน้องที่นอนน้องอ่ะ เอานมให้น้องกินด้วยค่ะ อ่ะน้องดูดนมยังไงคะ เอาน้องไปนอนในตะกร้าเลยคะ เอเอน้องด้วยค่ะ วันนี้น้องเอ๋ยมาทำอะไรคะ
เอากระดาษทับน้อง
เอ๋ยมาทำอะไรคะ
น้อง น้องน้องแง
แล้วน้องเอ๋ยมาทำอะไรคะวันนี้
แม่ถ่ายวิดีโอเนี่ย
นี่ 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 บวกของค่ะ
น้องปวดท้องเหรอคะ
ใครอ่ะ
อ่ะน้องเอ๋ยรักษาน้องสิคะทำไงมั่ง น้องเอ๋ยทำอะไรน้องมั่งน้องปวดท้องน้องเอ๋ยต้องทำไง
หาหมอ
หาหมออ่ะน้องเอ๋ยเป็นคุณหมอ คุณหมอรักษาดิรักษาน้องดิ ต้องไงต้องไง คุณหมอรักษาน้องต้องทำไงมั่งเจาะเลือดทำไง เจ็บไหมบอกน้องดิ บอกน้องให้เจ็บนิดหน่อย อ่ะให้น้ำเกลือให้น้ำเกลือ อ่ะน้ำเกลือไหลไง
น้ำหัวใจ
ไหลยังไง ปูดปูดเลยอ๋อ
อยู่ในจองอ่ะ
น้องหายหรือยังน้องหายหรือยัง น้องหายปวดท้องยัง bye bye ก่อน bye bye